เกดแก้วว่าปล่อยจินนี่กับนายวีไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกนะคะ ปานกับคุณปิ่นก็เห็นนะคะว่าเขาสองคนมีอะไรกัน แค่นั้นไม่พอนะคะยังจะงัดแงะเข้าไปขโมยของในร้านอีกอะ
อะไรกัน มีเรื่องแบบนี้ในร้านด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะคุณปู่
ไม่มีอะไรครับ
มาขนาดนี้แล้วอะบอกคุณปู่ไปสิคะคุณปู่จะได้รู้จะได้ช่วยตัดสินใจ คุณปู่คะคือ
เดี๋ยว ฉันขอฟังหลานฉันก่อน ว่าไงปาน ปิด
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
มีสิคะทำไมจะไม่มี คุณปู่คะจินนี่กับนายวีคนขับแท็กซี่ที่คุณปิ่นพาเข้ามาค่ะเขาเป็นผัวเมียกันแล้วเขาก็แอบงัดแงะเข้าไปขโมยของในร้านด้วยนะคะ
จินนี่กับนายวี
ค่ะจินนี่กับนายวีดีมาก
เกดแก้ว คุณทำแบบนี้ทำไม
ก็คุณปู่จำเป็นต้องรู้นี่คะอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าคุณปู่เนี่ยจะได้ช่วยตัดสินใจว่าปานควรจะทำยังไง
ปัญหาของผม ผมจัดการของผมได้
ทุกอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ปานคิดก็ได้นะคะคำโบราณที่ว่าชาวนากับงูเห่าเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อตะกี้เนี้ยแมวเหมียวโทรมารายงานว่าในวีกับจินนี่กำลังอ้อล้อกันอยู่ที่บ้านพักพนักงาน
ถามหน่อยเด้เมื่อคืนน่ะไปร้านทำไมหรอ
อืมแล้ว คนเขาเมาว่ายังไงบ้างอะเจ๊
ก็เหมือนอย่างที่ฉันเล่าให้เธอฟังนั่นแหละ
อืมสกปรก นอกจากจะหน้าตาไม่ดีแล้วยังจิตใจสกปรกอีกแกว่าใครในจริงนี่
เอาเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลย เอานิ่งนิ่งนิ่งถลกหนังแมวมาย่างเลยจินนี่
นี่ไม่งั้นก็ล็อกคอตบจับกดน้ำไปเลย
เสยเขาจะปลายขา จระเข้ฟาดหางให้หน้าหัก
แล้วก็ขุดหลุมฝังหรือไม่ก็โยนให้แร้งมันกิน
ว่าป้าจะฆ่าฉัน
ไอ้ไอ้ยะแอะแอะไม่มีใครก็อยากทำเธอหรอกจ้าจะบอกไว้ให้เสนียดมีซะก่อน <laughs> อุ้ยมันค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 ัน
ไปเลยไปเลย จินนี่จินนี่ แล้วตกลงเมื่อคืนน่ะเกิดอะไรขึ้น
คือจิน จินไปจับผีมา
ฮะ จับผี
คงจำกันได้นะ วันนั้นน่ะ วันที่ จินนี่ทำร้านนันทลักษ์พัง มันไม่ใช่แค่จินเห็นตุ๊กแกแมงมุมแล้วก็หนูแต่สิ่งที่จินเห็นน่ะจินเห็นผี แต่วันนั้นน่ะจินก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง กลัวว่าทุกคนจะตื่นตกใจแล้วก็หาว่าจิน เหลวไหล
เลอะเทอะ เดี๋ยวก็เละเทะหรอกนี่จะไปไหนก็ไปเลยไปเดี๋ยวฉันจัดให้เละตรงนี้หรอกเดี๋ยวเถอะ
แม่แล้วออกไปเลยก่อนที่จะฉันอดใจไม่ไหวจะฉีกหนังแกเป็นหนังไก่ออกเป็นชิ้นๆแกสะเอ้า
ก็ได้ คอยดูนะฉันจะกลับมาพร้อมความวินาศสันตโลของพวกแก
ท่าทางอาหารเม็ดจะหมด
อย่างนี้นะไม่น่าชื่อแมวเหมียวเลย
น่าชื่อแมวหมามากกว่า
วันนี้มาเต็ม ชัดชัดเจนชัดเจน ทีนี้ เราต่อเลยกำลังมวน
ก็ เมื่อคืน จินก็เลย ชวนพี่วีไปด้วย
เออ อย่าเพิ่งคิดลึกนะครับคือจินนี่เขาแค่ชวนผมไปจับผีเท่านั้นเองครับ
ฮะ เฮ้ย เขา เห็นหรือเปล่าคะ
เจอสิ
เจอ
ผีมากันสองตัว จินจำได้แม่นเลย นุ่งโจงกระเบนถอดเสื้อเหมือนเหมือนรักยม แต่แก่นะ เขาเข้ามาทำร้ายจิน ผลักจิน แต่ว่าโชคดีที่มีเด็กคนหนึ่งมาช่วยจินเอาไว้ แต่โชคร้าย ที่เด็กคนนั้นน่ะ ถูกผีรักยมทำร้าย จนป่านนี้ จินยังไม่รู้เลยว่า เด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ๊ยลุงเบาๆสิหนูเจ็บ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นมันต้องใช้ยาแล้ว เดี๋ยวลุงจะหายามาให้
<laughs>
โอ้ยลุง สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าช่วยลุงจับมาเลยจะจับเลย จะเปิดฝามัน อืมอืมอืม อืม อันเนี้ย ทาทั้งหมู่บ้าน
โอ้ โอ้เจ็บ
โอ้ย ยังไม่ได้ทาเลย เจ็บตรงไหนอะ
ทาดิลุง
เออ
โอ้ย ลุงเบาๆโอ้ยเจ็บเจ็บลุงเบาๆ
นี่ไงทำให้เจ็บมามันจะได้จำ ทำไมทำอะไรไม่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เขา
โอ้ก็ตอนนั้นมันกระทันหันนี่ลุงหนูก็กลัวว่า ไอ้ลักยมเนี่ยมันจะทำอะไรหนูที่นี่เขา
โอ้โธ่ แล้วหนูเป็นเด็กนะหนูจะไปชนะไอ้ไอ้ผีกะเลกะลาสองตัวนั้นได้ยังไง ฮะ
หนูว่ามันไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่ ไอ้ลักยมสองตัวน่ะความจริงมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่หนูรู้ไหม ที่มันมีอิทธิฤทธิ์ที่มันมีฤทธิ์เดชอะไรอย่างนั้น เพราะมันถูกบังคับด้วยเวทมนต์
เวทมนต์
ใช่ มันถูกควบคุม และบังคับด้วยเวทมนต์ มันถึงได้มีอิทธิฤทธิ์ร้ายกาจถึงสิบเท่า
ดีมากลูกพ่อ พวกแกต้องทำตามคำสั่งของเกศแก้ว และแกจะได้สิ่งที่แกต้องการ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคผ่านครับ
เดี๋ยวพักได้แล้วเตรียมเซตที่สามนะ
เดี๋ยวลิตากลับมาใหม่นะคะพี่
จ้ะแล้วมาให้ตรงเวลานะ
ค่ะ ฮัลโหลปานอยู่ไหนคะ ร้านนันทรักษ์ ไปที่ร้านอีกแล้ว ไหนว่าบอกว่าปิดซ่อมแซมไง มีอะไรกันนักหนา หรือว่า
จินนี่ เธอแน่ใจเหรอว่าเป็นผีลักยมจริงๆอะ
ฉันแน่ใจ เพราะว่าฉันเห็นจริงๆ
เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่ผิดเลยอะ อะไรเหรอคะเชฟ อ๋อ เปล่าเปล่า แค่จะบอกว่า เราเชื่อเธอจินนี่
ร้านเรามีผี
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ จินกับพี่วี เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรกันเหมือนอย่างที่คนใจสกปรกนั้นคิดแน่ๆ
ผมเชื่อครับ
ก็อย่างที่เจนภาพูดนะครับ จินนี่เขาไม่เคยโกหก และผมก็มองไม่เห็นเหตุผลด้วยว่า ทำไมจินนี่จะต้องโกหกเรื่องนี้ด้วย
ก็เพราะว่ามันเป็นสายโจร จะมาขโมยของยังไงล่ะ
ภายในหัวคุณเกดแก้วเนี่ย มีแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นเลย
ใช่เรื่องไม่ดีก็เพราะฉันรู้เรื่องของเธอนะสิฉันรู้ว่าเธอกับผัวของเธอรวมหัวกันมาที่นี่ทำไม
ไอ้ยะ ผัวจินนี่ ผัวจินนี่คือใครเหรอคะ
ก็ในวีอะสิ
หยาบคาย หยาบทั้งกายทั้งใจ สกปรกที่สุด ที่พูดตรงๆนะตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันยังไม่เคยเจอใครน่ารังเกียจเท่าคุณเกดแก้วมาก่อน ปัก
จินนี่
เธอไม่รอดแน่
ฉันกับพี่วีไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆได้ยังไง
ปาน
น้ำหน้า
พี่ตา